รถงามๆคุณภาพน่าใช้มาอีกแล้วครับ ประวัติมือเดียวป้ายแดงด่วนๆเลย MG5 1.5x Sunroof ปี 2016 ใครตามหาอยู่ต้องคันนี้ สีดำชุดแต่งเต็มระบบจากโรงงานครับ ราคาเงินสด 219,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ใครสนใจคันนี้นะครับ จอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรา รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆสมาชิก คันนี้วิ่งมา 190,000 กว่ากิโลครับ ราคาถือว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้ว 219,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ภายในเป็นเบาะสีเบจสวยๆ พร้อมกับซันรูฟมาให้นะครับ รถสวยจริงนะครับเพื่อนๆสมาชิก ตรงปกนะครับ ให้มาดูมาเช็คกันได้นะครับ ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่ง rare item ที่น่าสนใจครับ สวยๆ งามๆเลย งบประมาณใครมีเท่านี้ 219,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น คุณได้ MG5 1.5x Sunroof ไปด้วยเลยนะครับ สนใจจองด่วนครับ 0885845375 ครับ